ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี ผู้ชมทางช่อง YouTube อิสานบ้านทุ่งน้อยเนาะครับผมมื้อนี้ มานำเสนอเมนูง่ายๆครับผม เมนูประหยัด ยุคประหยัดครับผม มื้อนี้ ผัดไข่ ใส่ปลากระป๋องเนาะ เมนูที่กำลัง คนเฮ็ดกินหลายเนาะมาเอาลองเบิ่งครับผม อ่าวัตถุดิบกะบ่มีหยังหลายครับผมมีไข่ไก่เนาะครับผมปลากระป๋องพริก แล้วก็อ่าตั้งโอครับผมหรือว่า แล้วก็มีผักชีครับผมแล้วก็ต้นหอมเนาะแล้วก็ซอยปลูกหน้าเนาะมาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดง่ายๆครับผม ว่าวัตถุดิบเครื่องปรุงใส่หยังแหน่ปะ จุดไฟตั้งกระทะครับผม น้ำมันพืช เพื่อไว้เจียวไข่ครับผม รอน้ำมันเดือดเราเอาไข่ลงครับ ใส่ไข่ครับผม หลังจากนั้นปลากระป๋องลงนะ สับเป็นชิ้นครับผม ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดนึงครับผม ผงชูรสนิดนึงครับ หวนบักนาวนิดนึงครับผม นาวสองเปียงเนาะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไป
ใส่ผักก่อนมา
เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานครับผม ตอนแรกเนาะ ใส่ ต้นหอมผักชีครับผมเนาะนี่ ต้นหอมเนาะ พริกครับผม ใส่พริกนำ ใส่พริก ขาดบ่ได้ครับผมตั้งโอนะครับผมแล้วก็ผักชี ต้นหอมนะครับผม ผักรวมใส่ไปเลย มันหอมๆกัน หวนเน่าไปนิดนึงครับผมนี่เพื่อความเปรี้ยวนิดนึงเนาะครับผมผู้ใดมักรสใดก็ซิมมึงเอาครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม นี่หน้าตา สีสัน มากินนำกันครับผม แซ่บๆครับผม เมนูง่ายๆยุคประหยัดครับผม นี่แซ่บ ผู้ใดมักรสใดก็ปรุงตามใจเอาเลยครับพี่น้อง นี่แซ่บๆนำกันครับผม เมนูง่ายๆครับผม ไข่ผัดปลากระป๋องเนาะนี่ ผู้ใดมักรสจัดก็ใส่จัดๆเนาะ เติมพริกเติม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับผม ฝากไลค์ฝากแชร์ เป็นกำลังใจให้นำเด้อครับผม ขอบคุณครับ